คุ้ยข่าววันนี้ กู้ภัยหลวงพระบางหามวู้ดดี้ เพิ่งทำบุญเกิดอุบัติเหตุ แค่แมวไม่น่าเชื่อชักเรื่องใหญ่เรื่อยๆ เกิดอุบัติเหตุกลางหลวงพระบาง เมื่อวู้ดดี้ พิธีกรดัง เพิ่งโพสต์คลิปไปทำบุญตักบาตรข้าวเหนียว พร้อมแคปชั่นว่า ตั้งใจใส่บาตรข้าวเหนียว และนึกถึงทุกคน เปิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ปีสองพันสิบเก้า เอาบุญมาฝากนะครับ ไม่ทันไรก็มีคลิปเจ็บหนัก Happy New Year to me หนึ่งทับหนึ่งทับสิบเก้า จักรยานล้มกลางหลวงพระบาง ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอแมววิ่งตัดหน้าเข้าล้อเลย ก็ต้องยอมรับว่ามันขับเร็วมาก ขอบคุณพยาบาลร่วมทริปที่ทำแผลให้ ก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะถูกกู้ภัยเข้ามาหามตัวพาไปรักษา จากแค่จักรยานล้มเมื่อเช้า แต่พอตอนเที่ยง แผลบวมมาก จนไม่สามารถนั่งหรือพับขาได้ สรุปเลือดไหลภายในที่เข่าจนบวมใหญ่มาก มันเจ็บมาก เหมือนเอามีดมาแทงแล้วค้างไว้ จนต้องโทรเรียกกู้ภัยที่หลวงพระบางมารับ เข้าใจแล้วว่าเจ็บจนจะเป็นลมคืออะไร สรุปตอนนี้ขาพับไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ มันจะจี๊ดจี๊ด เลยต้องเข้าเฝือกพิเศษ และกำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไป แต่จะขอขอบคุณทุกๆคนที่หลวงพระบาง ทีมกู้ภัย ทีมแพทย์ พยาบาลที่ดูแลอย่างดี ไม่น่าเชื่อว่าแมวตัดหน้าจักรยานยนต์เมื่อเช้า จะนำพาไปสู่สิ่งนี้ ที่ดูชักจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ยังคงถามตัวเองต่อไปนี้ว่า เรื่องนี้สอนอะไร อะไรดีๆ กำลังรออยู่ข้างหน้า ทุกอย่างดีเสมอ แต่ช่วยจัดเรื่องดีมาไวกว่านี้หน่อย เปิดปีใหม่ได้อย่างจัดเต็ม ขยับขาไม่ได้แต่นิ้วพิมพ์ได้ อารมณ์ดีไว้ก่อนจะได้ลืมความเจ็บ โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก ล่าสุด คณะทีมแพทย์ ตัดสินใจส่งเครื่องบินไปรับ พิธีกรดังกลับประเทศไทย หลังแค่แมวตัดหน้ารถล้ม แต่เหตุการณ์ดูจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยทีมงาน Woody World เปิดเผยคลิป ขณะนำตัว วู้ดดี้ ขึ้นเครื่อง เพื่อส่งกลับประเทศไทยโดยด่วน พร้อมข้อความว่า เมื่อตีสองเช้านี้ ทางทีมแพทย์ประเทศไทย ได้ตัดสินใจส่งเครื่องบินไปรับวู้ดดี้ กลับจากหลวงพระบางกลับไทยด่วน เพื่อเช็คสภาพอาการขาที่เกิดจากอุบัติเหตุจักรยานล้ม เมื่อเช้าวันที่หนึ่งมกราคมว่ามีอาการซับซ้อนหรือต้องผ่าตัดหรือไม่ หลังจากที่วู้ดดี้ไม่สามารถขยับขาขวาได้ ตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้ว และกำลังรอทีมแพทย์วินิจฉัยต่อไป ทางวู้ดดี้ฝากบอกขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจและส่งความห่วงใยมา ทีมงาน Woody World ถ้ามีความคืบหน้าใดๆ ทางรายการคุ้ยข่าวนิวจะนำมาเสนอในลำดับต่อไปครับ